เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ จังหวัดตรังขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในครัวเรือนเป้าหมายที่ตกเกณฑ์ตามที่ PMAP กว่า 80,000 ครัวเรือน นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่า การดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือสจพ.ในภาพรวมทางจังหวัด ได้ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเป้าหมายตามที่ PMAP ครอบคลุมทั้ง 5 มิติ เบื้องต้นระดับความอยู่รอดของจังหวัดตรังขณะนี้ดำเนินการครบ 100% แล้วทั้งนี้จากฐานข้อมูลที่ PMAP ปี 2565 จังหวัดตรังมีครัวเรือนเป้าหมายที่ตกเกณฑ์ในภาพรวมทั้ง 5 มิติจำนวน 8,726 คน มิติด้านสุขภาพ 1,825 ครัวเรือน มิติด้านความเป็นอยู่ 2,812 ครัวเรือน มิติด้านการศึกษา 1,578 ครัวเรือน มิติด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ 28 ครัวเรือน และสุดท้ายคือมิติด้านรายได้มากที่สุดคือ 4,007 ครัวเรือน ซึ่งได้ดำเนินการส่งเสริมอาชีพและสนับสนุนปัจจัยการประกอบอาชีพแก่ครัวเรือนนอกภาคเกษตรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ในภาคเกษตรอยู่ระหว่างการดำเนินการ วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน